สวัสดีค่ะ จิ๊บจาก Knit by Jib ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนวิธีการถักลายสต็อกกิ้งค่ะ โดยในลายนี้นะคะเพื่อนๆก็จะต้องมีพื้นฐานการถักนิตและเพิร์ลค่ะ โดยชิ้นงานตัวอย่างนี้นะคะ จิ๊บก็ขึ้นห่วงทั้งหมด ยี่สิบ ห่วงนะคะ ด้วยไม้นิตขนาด ห้า มิลลิเมตรนะคะ กับไหมพรมเส้นอ้วนค่ะ หรือว่าไซส์เอรานนะคะ แถวแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากการถักนิตค่ะ เมื่อถักแถวแรกเสร็จแล้วนะคะ ถักแถวแรกที่เป็นนิตเสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับค่ะ พอแถวที่สองนี้นะคะ เราก็จะถักเพิร์ลทั้งแถวค่ะ พอจบแถวที่สองนะคะ เราก็พลิกกลับค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ในแถวที่สาม เราก็จะถักนิตค่ะ พอจบแถวที่สามนะคะ เป็นแบบนี้ เราก็จะพลิกเพื่อถักแถวที่สี่ค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับนะคะ หลักการก็คือ แถวเลขคี่ถักนิต แถวเลขคู่ถักเพิลนะคะ เราก็จะถักต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ความยาวที่ต้องการนะคะเอาละค่ะนี่ก็คือลายสต็อกกิ้งนะคะ ถักไปทั้งหมด แปด แถวค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ จะเป็นลายนิตนะคะ ถ้าเราพลิกกลับอีกด้านค่ะ ก็จะเป็นฝั่งลาย purl นะคะ เป็น purl stitch นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราอยากเลือกใช้ด้านไหน เราจะเอาด้านไหนออกนะคะ ก็แล้วแต่เรานะคะ เราก็จะเห็นว่าชิ้นงานถ้าถักเป็นลายสต็อกกิ้งนะคะ ก็จะม้วนแบบนี้นะคะ วิธีแก้นะคะก็คือจะต้องใส่ลาย garter เข้ามาที่ด้านข้างแล้วก็รอบๆนี้นะคะ หรือว่าจะต้องทำการ blocking ค่ะ ก็คือเมื่อเราถักชิ้นงานจนได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ ถ้ามีเตารีดไอน้ำนะคะ ก็คือ เอาชิ้นงานนะคะ วางบนที่รองรีดนะคะ ยึดด้วยเข็มหมุด แล้วก็รีดด้วยเตารีดไอน้ำ โดยที่เตารีดจะไม่สัมผัสชิ้นงานนะคะ จะให้ห่างจากชิ้นงานประมาณ สาม เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ใช้ไอน้ำค่ะนะคะ แล้วก็รอจนกว่าชิ้นงานแห้งนะคะ แล้วค่อย ดึงเข็มหมุดออกนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งคือ นำชิ้นงานไปซักนะคะ แล้วก็ขยำน้ำออกให้พอหมาดนะคะ แล้วก็มาปักบนแผ่นโฟมค่ะ เอาเข็มหมุดยึดบนแผ่นโฟมนะคะ แล้วก็ผึ่งลมไว้นะคะ จนกว่าชิ้นงานจะแห้งสนิทนะคะ แล้วค่อยแกะออกมาค่ะ ชิ้นงานของเราก็จะไม่ม้วนแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย